น้ำตาซึมพูดถึงภรรยาในชีวิต ชีวิตล่าสุด หนิง นิรุตติ์ ตัดใจโสดใช้ชีวิตในบ้านสวนในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี จากวันนั้นถึงวันนี้ ภาพยนตร์กว่า หนึ่งร้อย เรื่องที่ชื่อนิรุตติ์ ศิริจรรยา ถูกบรรจุไว้ไม่ว่าจะเป็นบทพระเอก พระรอง หรือตัวร้าย ชื่อเสียงเขาค่อยๆไต่ระดับและสู่จุดสูงสุดแห่งความเป็นดาว ซึ่งวันนี้นิรุตติ์ยังคงเป็นดาวค้างฟ้าที่มีงานแทบทุกวัน เรียกว่างานเยอะยิ่งกว่าพระเอกนางเอกเลยทีเดียว เพราะฝีมือการแสดงบวกกับความเป็นมืออาชีพและความมีวินัยในการทำงาน เป็นบทพิสูจน์ได้ว่าเขาคือนักแสดงผู้ทรงเกียรติ ทรงคุณค่าอีกหนึ่งท่านของวงการบันเทิง เรื่องฝีมือการแสดงหลายคนประจักษ์แก่สายตาแล้วว่าเล่นดีมาก โดยเฉพาะละครเรื่องล่าสุด บุพเพสันนิวาส ที่อาหนิงรับบทเป็นออกยาโหราธิบดี เป็นตัวละครที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ไทย คือบุคคลสำคัญของวงการแต่งหนังสือในสมัยพระนารายณ์มหาราช เป็นผู้นิพนธ์หนังสือจินดามณีในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบห้า ซึ่งถือเป็นหนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทย นักแสดงอาวุโสมากความสามารถอย่างนิรุตติ์ ศิริจรรยาในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ที่หลายคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงนั้น อาหนิงได้จบการศึกษาประเทศออสเตรเลียและประเทศมาเลเซีย ก่อนที่จะเข้าทำงานในสายการบินต่างๆ เรียกได้ว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากมาย ก่อนที่จะเบนสายมาทำงานในวงการบันเทิง นับตั้งแต่วันที่เข้าวงการวันแรกๆจนถึงวันนี้ หนิง นิรุตติ์ ศิริจรรยา ยังคงเป็นดาวค้างฟ้า เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ ด้วยฝีมือความเป็นอาชีพในการแสดงและมีวินัยในการทำงาน เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในงานด้านวงการบันเทิง และเป็นอีกหนึ่งนักแสดงผู้ทรงเกียรติ ทรงคุณค่าอีกหนึ่งท่านของวงการบันเทิงไทยอีกด้วย แต่ชีวิตคนเราคงไม่สมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่อง พอด้านความรักของอาหนิง ในชีวิตจริงนั้นกลับเป็นความรักที่จบแบบแฮปปี้เหมือนในละคร พอแม้ถึงคราวที่ต้องจากกันก็ไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำลากันแม้แต่ประโยคเดียว อาหนิงเผยว่าการแต่งงานครั้งแรกก็แต่งกับคนในวงการเดียวกันนี่แหละ พอเล่นละครเรื่องเดียวกัน เกิดความชอบพอกัน จึงตัดสินใจพากันไปจดทะเบียนสมรส แต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จกับความรักในครั้งนี้ ก็เลยกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง จนกระทั่งได้มาเจอกับอาจารย์อรวรรณ ทำให้อาหนิงได้รู้จักกับความรักอีกครั้ง โดยรักครั้งนี้ยาวนานสิบกว่าปี แต่ต้องจากกันโดยไม่ได้ร่ำลา รู้สึกว่ามันหนักหนาเกินไป จากคนที่ไม่เคยห่างกันไกล ไปไหนต้องไปด้วยกันตลอด จุดนี้เองทำให้อาหนิงเลือกปฏิเสธการรับงานทุกชนิด ขอพักใจลืมเรื่องราวทุกอย่างที่ยังอยู่ในความทรงจำ ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เวลาจะช่วยเยียวยาให้ทุกอย่างได้เอง ซึ่งอาหนิงบอกว่ามันคือเรื่องจริง แต่อยู่ที่ว่าใครจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหน สำหรับอาหนิงนั้นใช้เวลา หก ปีกว่า ก่อนจะตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย พร้อมกับเข้าใจและเรียนรู้สัจธรรมของชีวิตในเวลาเดียวกัน หลายครั้งเวลาที่มีอะไรในใจก็ยังไปคุยกับอาจารย์อรวรรณอยู่ที่สวนหน้าบ้าน มันก็ทำให้สบายใจขึ้น จนทุกวันนี้เข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตนั้นคืออะไร แม้ว่าเรื่องความรักของออกยาโหราธิบดีในละครบุพเพสันนิวาส มีลูกชายและมีภรรยาอยู่เคียงข้าง แต่กลับกัน เรื่องราวชีวิตรักของอาหนิง ในชีวิตจริงค่อนข้างเศร้าและสะเทือนใจเป็นอย่างมาก เป็นรักที่จากกันชั่วนิรันดร์ โดยไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำลากันแม้แต่ประโยคเดียว เมื่อในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์อรวรรณศิริจรรยา อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภรรยาของนิรุตศิริจรรยา เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนที่จังหวัดระยอง ซึ่งในเหตุการณ์นี้เองทำให้ผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่ารักภรรยามาก สิบเอ็ด ปีที่ใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่เคยห่างกันไกล ไปไหนต้องไปด้วยกันตลอด จุดนี้เองความยากในการหักห้ามใจ ไม่สามารถทำใจได้กับการสูญเสียแบบกระทันหันครั้งนี้ อาหนิงของทุกคนจึงเลือกปฏิเสธการรับงานทุกชนิด และทิ้งเมืองไทยเพื่อให้ลืมเรื่องราวทุกอย่างที่ยังอยู่ในความทรงจำ และไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา นิยามที่ว่าเวลาจะช่วยเยียวยาให้ทุกอย่างได้เอง ซึ่งมันคือเรื่องจริง แต่อยู่ที่ว่าใครจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหน ปัจจุบัน อาหนิงยังคงรับงานละครเหมือนเดิม และเวลาว่างส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทุ่มเทให้กับงานในสวนในไร่ ภายใต้ความทรงจำที่งดงาม ณ บ้านสวนทองจันทร์จังหวัดจันทบุรี และถึงแม้วันนี้ อาหนิงอายุอานามได้เข้าสู่เลขเจ็ดแล้ว แต่ความหล่อออร่ายังชัดมากเหลือเกิน โดยเฉพาะบทบาทออกยาโหราธิบดีที่มีความสง่างาม ทั้งชุดและคำพูดที่ดูอ่อนโยน ทำให้ตอนนี้อาหนิงกำลังเป็นขวัญใจของเด็กรุ่นใหม่อยู่มิใช่น้อยเลยจริงๆ